สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะฮะ เมื่อวานนี่ก็มีเรื่องแปลกหลายเรื่องเนาะครับ ที่อำเภอยางตลาด เพราะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอยางตลาดเมื่อคืนนี่ครับ ก็มียายอันหนึ่งมาอีกแล้ว ปวดหัวนำลาวเลย ยายเจ้ามาหยังว่าซั่น ผมถาม ยายสิมาขอลดราคา ขอลดราคาที่บนไว้กับอุ๋งอิ๋งว่าซั่น เฮ้อ ขอลดจั่งใดน้อบาดนี้ว่าซั่น งงนำลาวอยู่ ก็เลยถามลาว มันเป็นจั่งใด เล่าให้ข้อยฟังกันนะว่าซั่น โอ้ย ข้อยเป็นนายหน้าขายที่ว่าซั่น ขายยากยาก เฮ็ดจั่งใดก็ขายบ่ได้ ข้อยก็ไปเห็นมันอยู่ในเฟซผู้นั้นก็ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งก็ได้ ผู้นี้ก็ได้ ข้อยบ่ค่อยเชื่อเรื่องหมู่นี้ดอก เพิ่นว่าซั่น เพิ่นว่า ลองเบิ่งกันนะว่าซั่น ลาวก็ไปอธิษฐานเนาะ สาธุเด้อ อุ๋งอิ๋ง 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 ให้แม่ขายที่ได้แน่ แม่สิเอาเงินไปให้ 10,000 บาทว่าซั่น ลาวว่า 4 มื้อพี่น้อง มีคนโทรมา โอนเงินมัดจำมาไว้ สิ้นเดือนหน้าจั่งสิมาจ่ายเงินว่าซั่น ลาวว่า แต่ว่าลาวนอนบ่หลับบาดนี้ เป็นหยัง ลาวบนไว้ สิให้อุ๋งอิ๋ง 10,000 บาท แต่ว่าลาวมาไล่เบิ่งอัน ลาวมาไล่เบิ่งเปอร์เซ็นต์ที่ลาวสิได้ ขายแล้วเขาสิให้ลาวจักบาทจักบาท ค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะ ลาวก็มาไล่เบิ่ง อิ คันกูให้อุ๋งอิ๋ง 10,000 กูก็สิเหลือหน่อย <laughs> ลาวได้เว้าไปแล้ว ลาวได้บนไปแล้ว คันสิไปให้หน่อยกว่านี้มันสิเป็นจั่งใดลาวว่า มันสิเกิดหยังขึ้นกับลาว ลาวได้นอนบ่หลับ ลาวเลยได้มาเมื่อวาน น้องอุ๋งอิ๋งบัดกำลังเดินทางมาจากศรีสะเกษ บ่ทันได้ฮอดยางตลาด ลาวมาก่อน เทิงพ่อลาวก็ป่วย บ่มีไผป้อนข้าวพ่อ พีกโตมาก็สิได้กลับไปป้อนข้าวพ่อ อาบน้ำให้พ่อว่าซั่น ยากว่าซั่น เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ สิมาขอลดว่าซั่น เอ้า ลดจั่งใดว่าซั่น สิลดลงหั่นเหลือ 5,000 น้องอุ๋งอิ๋งสิว่าจั่งใดหึว่าซั่น โอ้ย ให้เท่าใดก็ได้ มันบ่แม่นเด้ ข้อยบนไว้ละ 10,000 ว่าซั่น มาขอลด ไป เดี๋ยวให้อุ๋งอิ๋งมาก่อน จั่งใดก็ต้องถามอุ๋งอิ๋งก่อนว่าซั่น ไสล่ะเงินว่าซั่น เอ้า ข้อยบ่ทันได้ขายที่อยู่แหม <laughs> ที่บ่ทันได้ขายมาขอลด <laughs> หัวขวัญกันว่าซั่น เอาพี่น้องมาเบิ่งคลิปลาว <laughs> เป็นจั่งใดก็เอาเล่าเลย สิพาไปหาพ่อใหญ่ยุทธหน่อย
เว้าตามตรงเนาะ ตื่นขึ้นมาตี 5 ตื่นขึ้นมาตี 5 ว่าเลย เลยพ้อเขาเจ้าลงเฟซว่า คันอุ๋งอิ๋งนั่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีนั่น ให้ได้ขายรถเด้อห้าคัน เพิ่นพันได้ขายอีหลีนั่นสามคัน สองคัน ที่เพิ่นลงเฟซน่ะแม่พ่อ บัดที่เจ้าของก็เลยไปกด กด กด กดไปตามภาษาซื่อๆดอก บัดนี้ก็จังไดจังว่า อีหล่าเอ้ย คันแม่ได้ขายที่แปลงนี่ 2 ไร่นี่ อีแม่สิให้นางอุ๋งอิ๋งเด้อ 10,000 บัดนี้เพิ่นบังเอิญเท่านั้นพอ 4 มื้ออีพ่อ เขาเจ้าโทรมา
โอ้
โทรมาเลยว่าจะเอาละที่แปลงนี่
มัดจำไว้แล้ว
มัดจำไว้แล้ว เดี๋ยวนี้สิ้นเดือนหน้าสิเอากัน
สิเอากันเลย
จ้า
เลยสิ
เลยสิมาขอนางอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าเว้าไปซื่อๆ
โอ้ สิลด 5,000
สิลดเอาบ่ ลด 10,000 เหลือ 5,000 แต่ว่าเอามาให้ลูกแน่นอน
โอ้ เอามาให้แน่นอน โอเค โอเค
จ้า เลยสิมัน อย่ามันคาใจนางอุ๋งอิ๋ง เพราะว่า
เจ้าชื่อว่าจังไดก่อน
โอ้ย อยู่เลาะโคกสีเด้อล่ะจ้า
อยู่บ้านโคกสีเนาะ โคกสีนาดีเนี่ยเนาะ
โคกสีนาดีเฮานี่ล่ะ
โอเค โอเค
เจ้าของเป็นนายนาได้ไหมพ่อ เออ ของเป็นนายนา
เอา นี่
จักเป็นหยังล่ะ สี่มื้อเท่านั้นล่ะอีพ่อ เชื่อบ่เอา 4 มื้อนี่แม่เขาเจ้าโทรมาว่า เอาแน่นอนนะที่แปลงนี่ว่าซั่น
เรามาขอลด เรามาขอลด 5,000
แล้วมาขอนางอุ๋งอิ๋ง เพราะว่ามัน
โอเคบ่อุ๋งอิ๋ง
พ่อมันบ่ได้หลายนายนา ว่ายังไงซะไปเดี๋ยวนี้ มันเลยคาใจ
บ่ เรา
ธรรมดาบ่แม่นคนเชื่อดอก เว้าตรงๆซะไป บ่แม่นคนเชื่อ บ่แม่นคนเชื่อเลยล่ะ
บัดนี้เชื่อแล้วแม่นบ่บัดนี้
เชื่อ 90% เลยพ่อเดี๋ยวนี้ไป
แหม คันเขาเอาเงินมาจ่ายนี่เต็มร้อยเลย
เต็มร้อยเลยแล้ว เต็ม 100% เลยแล้ว เชื่อลูกคักๆเลยบัดนี้ ผู้ใดก็ว่าจะเป็นงมงาย บ่งมงาย
ไม่ใช่หลอดจ้อง
ลูกไปเชื่อแล้วเดี๋ยวนี้ คันเขาได้เงินมาสิ้นเดือนสิฮอดนี่ ข้อยทั้งสิเชื่อคักเดี๋ยวนี้ไป ข้อยว่าฮู้ก็สิติดต่อจังใดเนาะ หาอีแม่ได้อีหลีสิไปจ่ายอีนางหล่าใสบ่จักหม่องไป
โอ้ ขอหมายเลขบัญชี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเห็นอัน
พุ่นเบ้าตุ้ย
อยู่ปากทางเขื่อน
เบ้าตุ้ย
เจ้าอันลงเฟซว่าอันขายอันรถได้ห้าคัน เอา ข้อยสิเชื่อเจ้าเลยว่าซั่น ข้อยก็เลยว่า โอ้ย มึงจะได้พากันเป็นบ้าเนาะ ข้อยเลยว่าจังซี่ ในความคิดข้อยแม่อีพ่อ ข้อยเลยว่า เอา กูทดสอบเบิ่งกันนะว่าซั่น ข้อยก็ว่า ไปเว้าผู้เดียวข้อยดอกว่า
ปามนั่น
มึงได้พ่อสิ ลูกสิเอาให้เบิ่งเด้อ คันว่าบ่เชื่อลูก
คุณยายเวอร์
เมมไปพร้อมอย่างดี นี่พ่อนี่เอานี่มาอ่านเบิ่ง คันว่าบ่เชื่อ นี่ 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 เบิ่งนี่ เพิ่นลงคลิปเป็นบ่ อันนี้เว้าซื่อๆ มื้อใดสิได้เป็นมื้อของอีแม่เนาะ อีหล่าเห็นบ่ อยากไปหาอุ๋งอิ๋งหลาย ให้แม่ได้ขายที่แน่ลูก ที่แปลง
<laughs>
2 ไร่ แม่คนกำลังติดต่อแม่นี่ เออ นี่แม่เอาอ่านนี่พ่อ แม่นคันว่าลูกตั๋วนี่ ลูกบ่ได้ตั๋วเด้ นี่
นี่ โอนเข้าบัญชีธนดลก็ได้
นี่บัดที่นี่ฟัง อีพ่อนี่ ตี 5 แม่นบ่ ก็เลยลุกขึ้นมานี่เห็นบ่นี่ อีหล่าอยากร้องเพลง โอ้ โอ้ นี่บ่แม่น อันตอนนั้นว่าอีหล่าอยากร้องเพลง
เชื่อแล้ว
จักแม่นหยังล่ะอีพ่อเอ้ย ก็เฮ็ดไปซื่อๆ แม่บนอีหล่า โอ้ นี่เบิ่ง อันนี้มันบ่ อันนี้ อันที่สี่ดอก แม่บนอีหล่าอุ๋งอิ๋งไว้ ถ้าแม่สำเร็จ แม่สิสื่อสารทางใดเนาะลูก อันนี้บ่จักแม่พ่อ เออ บางเพิ่นเจ้าสิเมมสิไลน์มาหาข่อย ก็มีผู้ใดไลน์มาจักคน
เออ ให้ลูกมาก่อน กำลังเดินทาง
นี่ นี่ อีพ่อ นี่ของจริงมันเนี่ย ตี 5 นี่ อีหล่าเอ้ย อุ๋งอิ๋งนี่ ถ้าแม่ได้ขายที่ 2 ไร่นี่ ที่คุยกับเพิ่นไว้นี่ เดี๋ยวนี้เนี่ย ถ้าสมหวังนั่น แม่สิไปหาอุ๋งอิ๋งเลย แม่สิให้ 10,000
10,000
เออ แต่แม่ขออย่างเร็วสิ้นเดือนเด้อลูก ก็ถ้าละสิ้นเดือนเอา อีพ่อเจ้าคิดเบิ่งเอาเนี่ย
โอ้ คนก็เลยมา
เออ โอ้ เพิ่นก็โทรมาหาข่อย เจ้าคิดเบิ่งเอาโลดเนี่ย เพิ่นก็โทรมาหาข่อยแล้วนี่ เออ ข่อยเลยว่า เอา เฮ้ย บ่เชื่อ ข่อยก็เชื่อ
ให้สำเร็จ เด้อ ให้สำเร็จ ว่าซั่นข่อยว่า จั่งเอามาให้ลูก
สำเร็จแล้วล่ะอีพ่อเด้อ เพราะว่าเพิ่นมัดจำแล้วแม่
ให้เท่าใดก็ให้
เออ ให้เท่าใดก็ให้ ให้ซ้ำสิมาขอลูกกันแล้วเว้าอยู่นี่
โอ้ สิมาขอรถ
สิมาขอรถแล้ว มันบ่ได้หลาย ในใจอยากว่าอยากขายหลายนี่พ่อ มันคือนั่นสำเร็จแท้ว่าซั่นว่า
บ่ทันได้ขายที่มาขอรถแล้ว โอ้ย
ในใจอยากได้หลาย
เป็นตาอยากหัวกันเนาะ
อยากบอกไงในใจอยากขายแฮงไหมพ่อ
เออ เออ เออ
โอ้ย พ่อโทษหลายๆ เด้อ
เออ นั่นโทรหาพ่อใหญ่หลอด
<laughs>
เป็นจั่งใดพี่น้อง ฟังลาวเว้าแล้วเป็นจั่งใด ปวดหัวนิดๆ <laughs> ก็เลยให้ตาหลอดเขียนเบอร์โทร เจ้าได้เงินมื้อใดเจ้าจั่งโทรมาเด้อ บัดนี้ก็สิเอาหมายเลขบัญชีให้เจ้าโอนเข้ามาเลย อันต่อรองอันจากหมื่นเป็น 5,000 อันต้องถามเจ้าตัวอุ๋งอิ๋งว่าสิอภัยให้บ่ <laughs> เจ้าไปบนหลายโพดมันเป็นจั่งซั้น โอ้ย ข้อยก็ย้านข้อยบ่ได้ขายเนาะ ข้อยก็บนหลายๆ ไว้ <laughs> โอ้ย ใส่อยากหัว โอ้ เมื่อวานนี่ อยู่ย่างตลาดพี่น้อง คนก็อาญาเก่าเมื่อคืนนี่แหม จักผู้ใดแน่โอนมาให้อีหล่าเนาะ มาลัยบักหลายพี่น้อง ยายหน่อยเฮ็ดมาลัยอยู่เต็นท์ ไปยืนเบิ่งละ ป๊าด พี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งมาลัย พุ้นน่ะ ป๊าด บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง นี่ล่ะ พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ เพิ่นฮักอีหล่านะฮะ เพิ่นก็โอนมาให้เนาะ ผู้ใดไปบูลลี่อันนี้น้องนี่ มันบาปพี่น้อง มันบาป บ่สมควรอย่างยิ่งเลยฮะ แทงใจดำแม่น้อยมาก แม่น้อยก็ได้โพสต์เลยมื้อนี้ ลาวขอจุดยืนของลาวต่อไป ถ้ามีบูลลี่ลาว ลาวก็สิสู้ ว่าซั่น ลาวว่า ลาวเหลืออดแล้ว หลายเทื่อแล้ว ก็ฮู้ๆ อยู่ ก็ยังมาเว้า ยังมาบูลลี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีผู้ใดอยากให้เป็นแนวหมู่นี้ดอกพี่น้อง เป็นมันก็บ่ได้เสียหายหยัง น้องบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ไผ น้องมีแต่สร้างความดีความสนุกสนานให้พี่ให้น้องนะครับ แล้วก็เป็นมือวิเศษ มือวิเศษเด้ครับ นั่นล่ะ มือเงินมือทอง มือโชคมือหมาน โอ้ อิจฉาครับ อิจฉาริษยาน้อง ว่าน้องได้พวงมาลัยทุกคืน ก็เลยหาเรื่องอิจฉา เอาปมด้อยของน้องมาอิจฉาเนาะ บาปนั้นคืนสนอง ถ้าเบิ่งเอาพี่น้อง บ่ถืกเจ้าของก็ถืกลูกถืกหลานไปล่ะ มันสิเป็นไปล่ะ คนคิดบ่ดี คิดบ่ดีกับอีหล่าสิมีแนวเป็นไปภายภาคหน้า ถ้าเบิ่งเอาโลด เชื่อผมโลด เจ้านางน้อยเมืองขุขันธ์นี่ ศักดิ์สิทธิ์เด้อน่ะ นั่นล่ะมือวิเศษ อย่าปึกหลาย ยื้อ ขี้กะลืนเลย หาเว้าให้ทุกคน ดูถูกคน ใช้บ่ได้นะฮะ เซาซะเด้อ พากันเซาซะ บุหรี่นั่น หาแนวสร้างสรรค์มันดีๆ นะ พี่น้องเนาะ ม่วนๆ สนุกสนานไปพุ้น เจริญก้าวหน้าไปพุ้น สิ่งใดที่มันเพลิดเพลินเจริญรุ่งเรืองก็เฮ็ดไป เว้าไป ไปหาเว้าให้แต่คนเนาะ คนเฮานี่แปลกนะครับ เอ้า มื้อนี้ก็นี่ล่ะ มาแจ้งข่าวบอกพี่บอกน้องเรื่องราวนี่ล่ะ ยายนั่นล่ะ ยายบ้านโคกศรีนาดี กาฬสินธุ์นี่แหมพี่น้อง ข้อยปวดหัวนำลาวมื้อวานนี่ <laughs> โอ้ย เอ้า พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน เดินทางไปไสก็ปลอดภัย ร่ำๆ รวยๆ เด้อ สวัสดีครับ